สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันนะคะในรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขค่ะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องสำคัญที่คสช.นั้นนะคะได้เข้ามาดำเนินการแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำค่ะเพื่อที่จะติดตามนะคะแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของสถานการณ์น้ำที่เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมในคณะอนุกรรมการหนึ่งนะคะที่อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้นั่นก็คือคณะอนุกรรมการจัดการระบบข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจค่ะหน้าที่หลักๆคือการที่จะติดตามเฝ้าระวังคาดการณ์สถานการณ์น้ำทั้งในภาวะปกติแล้วก็ตัดสินใจที่จะแก้ไขบรรเทาอุทกภัยในภาวะวิกฤตนะคะให้เกิดเป็นความเป็นเอกภาพขึ้นมาค่ะและวันนี้เราจะได้พูดคุยกันนะคะถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำรวมถึงสถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่ด้วยนะคะตอนนี้กับดร.รอยล จิตรดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชนและกรรมการกำหนดนโยบายและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำคสช.ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการจัดการระบบข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.รอยลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะงานที่คสช.มอบหมายนะคะให้กับคณะอนุกรรมการที่ท่านดร.รอยลเป็นประธานอยู่นี่นะคะ
ครับ ครับ
สนับสนุนการตัดสินใจที่บอกว่านี่คือหน้าที่ขอบข่ายการทำงานมีอะไรบ้างคะ
ครับอันแรกสุดนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือ ส่วนที่ถูกที่สุดในการที่จะ พัฒนาเรื่องบริหารจัดการน้ำก็คือทำอย่างไรจะให้มีข้อมูลนะครับคราวนี้ข้อมูลผมได้รับมอบหมายให้ ทำงานร่วมกับหน่วยงานทั้งหมดอีก30หน่วยงานนะครับเพื่อจะให้เกิดแผนแม่บทในการที่จะพัฒนานะครับแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลพื้นฐานเนี่ยสำหรับบริหารน้ำในภาวะปกติ แล้วก็บริหารน้ำในสภาวะวิกฤต นะครับและที่สำคัญที่สุดที่แล้วมาเนี่ยเรามีระบบส่วนนี้น้อยมากก็คือเรื่องของข้อมูลที่จะช่วยวางแผนว่าจะพัฒนาเขื่อนพัฒนาอ่างแก้ไขปัญหาเรื่องคลองเรื่องแก้มลิงอย่างไรเนี่ยก็จะเป็นส่วนสุดท้ายทำให้เกิดการพัฒนาทำให้เกิดการอนุรักษ์และซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเยอะมากไล่ตั้งแต่
ครับ ใช่ครับ
กรมชลประทานเองนะคะหรือแม้กระทั่งกระทรวงต่างๆกรมน้ำอะไร
ฮะ ครับ
ไม่ได้เกิดเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันที่ผ่านมาเหรอคะอาจารย์
ที่แล้วมามีเหมือนกันครับมีตั้งแต่ปี 2554 ที่หลังจากที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็มีการเชื่อมโยงข้อมูล 13 กรม
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็คือยังขาดอยู่อย่างเช่นเรื่องของคุณภาพน้ำน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมนะคะหรือน้ำในเมือง
คือเรานึกว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับว่าน้ำจะท่วมหรือน้ำจะแล้งด้วย
นะคะ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะพัฒนาริมแม่น้ำทั้งนั้นนะฮะเวลาที่เราจะระบายน้ำหรือเวลาที่เกิดสถานการณ์น้ำหลากก็ผ่านเมืองทั้งนั้นอย่างเช่นเมืองสุโขทัย นะครับ
ค่ะดังนั้นที่อาจารย์บอกว่าตอนนี้มี30หน่วยงานก็คือการเพิ่มเติมจากของเดิมที่มีอยู่13หน่วยงาน
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้ครบทุกพื้นที่อย่างที่แล้วมาเราไปเน้นใน เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับหรือปิงวังยมน่าน ทางอีสานก็เพิ่งเริ่มกันทางภาคตะวันออกเนี่ยก็ยังไม่มีภาคใต้ก็ยังไม่มีนะครับก็จะได้เริ่มกันให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนึงที่บอกว่าเป็นเป้าหมายของคณะอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยนะคะที่เมื่อสักครู่ที่เรียนคุณผู้ชมไปก็คือการที่จะต้องตัดสินใจอย่างเป็นเอกภาพคือที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าข้อมูลบางทีเนี่ยสถานการณ์เดียวกันแต่หน่วยงานนึงให้ตัวเลขอย่างหนึ่งหน่วยงานนึงให้ตัวเลขอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ที่อาจารย์บอกว่าจะทำให้เป็นเอกภาพมีแนวทางยังไงที่จะทำให้เกิดความชัดเจนคะ
พื้นที่นะครับหลักๆเนี่ยเรามีพื้นที่นอกเขตชลประทานเรามีพื้นที่ในเขตชลประทานแล้วก็พื้นที่เมืองนะครับการบริหารที่เป็นเอกภาพก็คือถ้าเผื่อน้ำมันหลากมาในพื้นที่นอกเขตชลประทานเพราะว่าพื้นที่ชลประทานเนี่ยถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่นอกเขตทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับพื้นที่นอกเขตอย่างเช่นภาคเหนือเนี่ย87%อยู่นอกเขตพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย94%อยู่นอกเขตเพราะนั้นถ้าเราจัดการตรงนี้ได้นะครับว่านอกเขตนะบริหารอย่างนี้นะในเขตก็รับลูกต่อได้ ในเขตเสร็จนะครับเมืองก็ต้องรับลูกต่อได้
ค่ะ
ไม่ใช่ไปกันคนละทิศเมืองฉันจะ อะไรบล็อกอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับน้ำก็มาออกันอยู่เป็นเดือนแล้วก็ไม่ไปไหน
ค่ะความเชื่อมโยงระหว่างนอกเขตในเขตการส่งต่อข้อมูลซึ่งกันและกันวางแนวทางยังไงคะอาจารย์
นะฮะ ครับ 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 อันแรกสุดนะครับเราก็จะเชื่อมข้อมูลนะครับก่อนที่จะทำให้เกิดการบริหารในภาวะปกติในภาวะวิกฤต
ค่ะ
แล้วก็เพื่อการพัฒนาเนี่ยเรามาดูครับข้อมูลเนี่ยปรากฏว่าพอรวบรวมแล้วเนี่ยมีการลงทุนเรื่องข้อมูลเนี่ย88%ข้อมูลเนี่ยพร้อมเชื่อมหมดเทคโนโลยีเรามีหมดนะครับจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชดำริไว้ตั้งแต่ปี 2541 เทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นมาตลอด
ค่ะ
เรามีข้อมูลที่ลงทุนไป 83%นะครับแต่สิ่งที่มีค่าคือการติดตามเฝ้าระวังนะครับการวิเคราะห์สถานการณ์การทำให้เกิดการเตือนภัยการทำให้เกิดการจัดการบริหารจัดการเนี่ยเราต้องการเงินอีกแค่17%นะครับตรงนี้แต่เป็นส่วนที่ยากที่สุด
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ระบบเที่ยวนี้จะทำให้ตรงนี้เกิดสักทีหนึ่งก็คือเกิดการใช้ข้อมูลเกิดการให้บริการข้อมูล
อืม
นะครับ
ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
จะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นอย่างไรงบประมาณใช้น้อยลงกว่าเดิมด้วยไหมคะ
งบประมาณนี่ชัดเจนครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับกระโดดเลยไปถึงเรื่องแผนที่นะครับแผนที่เนี่ย เทคโนโลยีสมัยก่อนเราทราบดีว่าต้องใช้บินถ่ายต้องใช้หมุดหลักฐาน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ปรากฏว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราจะใช้ระบบ GPS เนี่ยนะครับระบบดาวเทียมเนี่ยนะครับที่เรียกอักษรย่อว่า GNSS
ค่ะ
นะครับ กรมโยธาธิการก็มีของกรมโยธาธิการ
อืม
กรมที่ดินมีนะครับกรมแผนที่ทหารก็กำลังจะมีปรากฏว่าระบบพวกนี้ไม่ได้ยึดโยงกันเลยไม่ได้สานต่อกันเลยแล้วเราจำเป็นต้อง
ค่ะ
มีระบบมาตรฐานที่อิงมาตรฐานโลกในการวัดระดับอีก
อืม
นะฮะที่เรียกว่า IGS ก็ปรากฏว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยการทำแผนที่จะเสร็จเร็วมาก
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยเรามีจุดอ่อนแผนที่เนี่ยถูกต้องหมดในแนวราบ แต่การบริหารจัดการน้ำเนี่ยเราต้องการความแม่นยำในแนวดิ่งว่าน้ำมันจะไหลตรงไหนถูกบล็อกตรงไหน ถ้าเราทำอย่างนี้เสร็จเนี่ยการทำแผนที่จะเร็วมาก นะครับถูกมาก
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ความแม่นยำเนี่ยก็จะไปอยู่ในระดับบวกลบ30เซนติเมตรนะครับในเบื้องต้นแล้วเราก็กะว่าในเมืองเนี่ยจะทำให้ได้ถึงบวกลบ10เซนติเมตร
อืม
นะครับบวกลบ10เซนติเมตรนี่ก็คือฟุตบาทขึ้นอันนึงก็เห็นละ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะนะคะส่วนโทรมาตรล่ะคะอาจารย์ที่ผ่านมาจะมีโทรมาตรที่ติดตามในเรื่องของสถานการณ์น้ำทั่วประเทศอันนี้จะมีการเข้ามาเชื่อมโยงยังไงด้วยไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ โทรมาตรเนี่ยแต่เดิมหน่วยงานหลักๆมีกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับบางส่วนของกรมป่าไม้ด้วยแล้วก็หน่วยงานที่ผมดูแลเองด้วยคือสสนก.มีโทรมาตรเนี่ยนะครับผมประเมินคร่าวๆ
ค่ะ
กว่า 3,000 สถานีนะครับอันที่ 1อันที่2มาตรฐานก็ไม่มี
อืม
นะครับต่างคนต่างใช้ของตัวเองนะครับ แต่เดิมใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าอะไร ที่เรียกว่า bubble gauge นะครับก็ใช้
ค่ะ
อากาศใช้แรงดันปรากฏว่าการซ่อมบำรุงก็ต้องทำทุก 15 วัน นะครับสถานีหนึ่งก็อาจจะแต่เดิมเคยสูงขึ้นไปถึง 2-3 ล้านบาท
อืม
แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมากเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเหลือ
ค่ะ
200,000 บาท
อ๋อ
แล้วก็แม่นยำขึ้น
ค่ะ
ก็มาแบ่งงานกัน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีกัน
คือแบ่งพื้นที่กันเลยไหมคะว่า
ใช่
พื้นที่นี้ใครที่จะดูแลแล้วก็จะได้เป็นข้อมูลชุดเดียวกันแล้วก็เกิดการเชื่อมโยงกัน
ครับ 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 ใช่ครับนอกเขตชลประทานก็กรมทรัพยากรน้ำดูแลไป
ค่ะ อืม
นะครับในเขตชลประทานก็กรมนะฮะชลประทานดูแล
ค่ะ
นะครับในเขตเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเนี้ยกรุงเทพมหานครก็ดูแล
อืม ค่ะ
มันก็จะเหลือ โทรมาตรน้อยลงราคาก็เหลือ1 ใน 10เท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะครับ
นะคะฟังการ
ครับ
เชื่อมโยงต่างๆแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์มาถึงสถานการณ์ปัจจุบันเลยเพราะตอนนี้ภาพที่เห็นก็คือว่าหลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือน้ำท่วมอยู่สถานการณ์น้ำในเวลานี้เป็นยังไงคะอาจารย์จากข้อมูลที่รวบรวมมา
ครับ ครับ น้ำที่หลากมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นฝนช่วงสั้นๆนะฮะฝนในลักษณะของร่องความกดอากาศต่ำที่พาดอยู่ประมาณสัก10 วัน นะเพราะนั้นปริมาณน้ำไม่มาก อย่าง ที่เห็น
อืม
นะครับ ที่หลากผ่านจังหวัดแพร่เนี่ยก็ประมาณวันกว่าๆครั้งหลังสุดที่ฝนตกหนักที่หนองม่วงไข่ก็หลากไม่ถึงวัน
ค่ะ อืม
ก็ผ่านไปได้ล้นนิดเดียวนะครับ
อืม
ที่สุโขทัยตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับเสร็จแล้วถ้าอาศัยการแบ่งน้ำนะฮะแบ่งน้ำไปทางด้าน
ค่ะ
แม่น้ำน่านแม่น้ำน่านเนี่ยเขื่อนแควน้อยก็ยังไม่ถึง50%เขื่อนสิริกิติ์ก็ยังไม่ถึง50%เพราะนั้นก็ทำให้แม่น้ำน่านเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ดี
อืม อืม
นะครับสถานการณ์ต่อมาก็คือ ทะเลหลวงที่อยู่ตรงสุโขทัยนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดทางเอาน้ำเข้าไปไว้
ค่ะ
นะฮะก็เหลือน้ำที่ล้นอยู่บ้างแค่นั้นเองหรือฝนที่ตกอยู่ในพิจิตรนะฮะจากทีมที่เราทำงานร่วมกับชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็อาศัยไลน์
ค่ะ
อาศัย สมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
ก็ส่งภาพน้ำท่วมที่พิจิตรมาให้ดู
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ผมตอนแรกก็ตกใจก็ถามกลับไปว่าไอ้ที่ท่วมเนี่ย ระดับน้ำในลำน้ำกับระดับน้ำในทุ่งที่ท่วมเนี่ยอันไหนต่ำกว่ากันเขาบอกลำน้ำต่ำกว่านั่นหมายความว่าฝนมันตก
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วมันยังไหลลงไม่ทัน
ค่ะค่ะดังนั้นวันนี้ถ้าจะให้อาจารย์เนี่ยนะคะ
นะฮะ ครับ
บอกกับคุณผู้ชมบอกกับประชาชนคุณผู้ฟังด้วยเนี่ยนะคะว่า
ครับ
น้ำจะท่วมปริมณฑลจะท่วมกรุงเทพมหานครเหมือนปี54ไหมคะอาจารย์
เป็นไปไม่ได้นะครับโอกาสที่จะท่วมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยสาเหตุก็เพราะว่าที่
ค่ะ
นครสวรรค์นะครับน้ำตอนนี้ยังไหลผ่านนครสวรรค์นะครับเจ้าพระยา
ค่ะ
นะครับที่ไหลผ่านนครสวรรค์เนี่ยยังอยู่ที่ 1,200 กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
ซึ่ง1 ใน 3 เองของความจุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประมาณสัก1 ใน 4 หรือ1 ใน 5 ของกระแสน้ำปี 2554 นะครับ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของจังหวัดที่เจอน้ำท่วมอยู่ในเวลานี้ล่ะคะใช้เวลาอีกนานไหมคะจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ ครับ ผมคิดว่าคงไม่นานครับไม่น่าจะเกิน1 สัปดาห์
ค่ะ
แต่ก็ต้องดูฝนที่กำลัง ก่อตัวขึ้นที่ไหหลำ
ค่ะ
แล้วก็จะแช่ตัวอยู่แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาแล้วก็จะมีอิทธิพลกับภาคเหนืออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
ก็อย่างน้อยทำให้เรานั้นนะคะได้ตื่นตัวแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกนะคะอาจารย์ยืนยันว่าด้วยข้อมูลต่างๆที่ประมวลในเวลานี้นั้นคงจะไม่มีภาพเหตุการณ์แบบปี 54 ที่จะทำให้คนไทยต้องทุกข์ระทมแต่ว่าในพื้นที่ที่ยังคงมีระดับน้ำสูงอยู่ในเวลานี้ก็เอาใจช่วยนะคะถ้าเป็นไปตามการคาดการณ์ถ้าไม่มีฝนลงมาเพิ่มเติมประมาณสัก1สัปดาห์หลังจากนี้สถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะนะคะช่วงนี้หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่
ครับ
18 นาฬิกาทุกวันค่ะวันนี้ค่ะดร.รยนต์จิตดอนและดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ